สวัสดีครับผมกำธรครับวันนี้จะมาเสนอ เต๋ากระจกครับอันนี้พี่กำธรจะเปลี่ยนเป็นเต๋ากระจกนะครับ นี่ครับ โอเคนะ จานวัดดวงลูกวัดดวงฝาวัดดวงเป็นงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับจานวัดดวงลูกวัดดวงฝาวัดดวงนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดู จานวัดดวงลูกวัดดวงฝาวัดดวงครับวันนี้เราจะมาใช้เต๋ากระจกครับ เต็ง6โต๊ะ65ครับเปิดนี้ครับเต็ง6โต๊ะ65มีอะไรใส่ให้หมดเลยครับเต็ง6โต๊ะ65โต๊ะ65 6สูง65 6สูงกัก65เต็ง6เต็ง5ครับเปิดนี้เป็นด้านบนแน่นอน 1,000,000% 5 6 5ครับโอเค งานตัวใหม่ล่าสุดนะครับรับสอนจันทร์ถึงเสาร์นะครับ เต็ง6ครับ โต๊ะ63กับ65ถูกอย่างละหู เต็ง6โต๊ะ63กับ65ถูกอย่างหูพี่กำธรเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยที่รับสอนโดยละเอียดนะครับเรามีวิธีกันด้วยครับสำหรับเจ้ามือครับมาเรียนกับเราได้นะครับ เต็ง6ครับถูกเต็ง6ตัวเดียวครับ6เอี่ยว2เต็ง5โต๊ะ5เอี่ยวครับ เต็ง5โต๊ะ5เอี่ยว5เอี่ยว4ครับฝากไว้ด้วยนะครับงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับรู้ทุกตัวนะครับ เต็ง4ครับ4 3เอี่ยวครับเต๋ากระจกก็สามารถใจนี่ได้นะครับ จานดวงฝาดวงลูกวัดดวงเนี่ยอันนี้ใช้เต๋ากระจกนะครับเรารับสอนนะครับถูกลูกเต๋าครับ เฉพาะขาวใสนะครับ5หุ่น5หุ่นครึ่งเราสามารถรู้ได้หมดครับ1 ถึง 6ครับ พี่กำธรรับสอนนะจันทร์ถึงเสาร์นะครับค่าสอนก็ 6,000 บาทนะครับทั่วประเทศนะครับต่างประเทศเราก็รับสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสป.ลาวครับไต้หวัน อิสราเอลครับเรารับสอนหมดนะครับสามารถมาเรียนทางไลน์เราได้นะครับไลน์พี่กำธร ชื่อนัทเดชครับ หรือเบอร์โทร 0851539610 นะครับ